เย้ สวัสดีครับทุกคนผม INK นะครับและในวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Geometry Dash ในคลิปที่ 20 นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่นเอาง่ายๆเลยไม่ต้องคิดมากนะผมด่านนี้ฮะนี่วันที่ผมอัดคลิปในวันนี้เป็นวันที่ 1 เมษายนก็คือ April Fool Day นะฮะก็เกี่ยวกับการหลอกลวงเนาะก็นี่แหละ you have been trolled นะผม Daily Level นะฮะ อ่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าด่านมันเป็น auto นะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะมาสั้นๆมั้งนะนั่นแหละแต่ต้นคลิปนี่คือ <laughs> ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะต้นคลิปเนี่ยเล่นแล้วก็แบบเย่นะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วนี่มึงทำอะไรเนี่ย คือ มึงชักหรือไงเอ้า แล้ว ไง แล้วคือมึงดูดิเฮ้ยช่วยด้วยพาไปโรงพยาบาลดีชักจะตายหายแล้วโอเคแค่นี้แหละนะฮะ คือด่านนี้ไม่คลิปนี้ไม่มีเลยนะมาสั้นๆเลยนะฮะ นั่นแหละ Daily Level นะ ก็แค่นี้แหละนะฮะ แล้วก็รอวันถัดไปเหมือนเดิมผมก็เล่นทุกวันนะฮะส่วนนี้ฮะผมจริงๆแล้วปกติ weekly demon ตรงนี้เนี่ย มันจะไม่เกิน medium demon มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ แต่นี่มาถึง extreme demon และเป็นด่านนี้ด้วยนะก็คือมันตรงกับวันที่1เมษายนพอดีมันจะรีเซ็ตทุกสัปดาห์มันก็เลยเป็นด่านนี้นะฮะอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะก็แค่มาเล่นด่าน daily level นี้เฉยนะฮะส่วนด่านนี้ก็ปล่อยมันไปนะผมโอเคผมก็ ยังไงก็ตามมันก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย